ก็กราบสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับบางจ่องอีกเช่นเคยนะคนดูนะ บางจ่องอีกเช่นเคยนะ วันนี้เรามาอยู่เกม Buffalo Win นะคนดูนะ Buffalo Win นะ อยู่ที่ค่าย PG นะคนดูนะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้บางทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคนดูเรามาเริ่มกันที่ bet เท่าไหร่ดี bet 30เรามาเริ่มกันที่ bet 30เราล้างหน้าวันที่10หมุนเลยนะคนดูนะเรามาล้างหน้าวันที่10หมุนเลย ไปกันต่อเรื่อยๆนะคนดูนะไปกันต่อเรื่อยๆเลยนะ ถ้ามีเสียงพัดลม ดังนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะคนดูนะเสียงพัดลมช่วงนี้บังร้อน เปิดพัดลมแรงไปหน่อย Buffalo King นะคนดูนะที่ค่าย PG นะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้บังทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคนดูนะ เรามาไหลกันดูนะ bet 30น่าจะเข้าหรือเปล่า scatter ต้องลงแล้วจังหวะนี้ยังไม่ลงนะ อยากได้ม้าสงสัยจะดีดหน้าดูเลยเอ้ย ม้าไม่ดีดเลยว่ะคนดูม้าตายหรือเปล่า หรือเปล่าหรือเปล่า ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะคนดูลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เลยอยู่ เกมนี้อยู่ค่าย PG นะเกม Buffalo King นะคนดูนะเกม Buffalo Win นะ Buffalo Win ไม่ใช่ King ดิ Win ไปกันต่อเรื่อยๆนะคนดูนะไปกันต่อเรื่อยๆเลย เอ้ย เอ้ยเอ้ยยังไงวันนี้เอ้ยเอ้ย ยังไงวันนี้ ยังไม่ ทำไมเงียบอย่างนี้เอ้ยเอ้ยเป็นบ้า เอ้ยเอ้ย เอ้ยทำไมเงียบอย่างนี้อ่ะพวก ทำไมเงียบอย่างนี้อ่ะพวก เอ้ย ยังไม่ลงนะคนดู เฮ้ย bet 100เฮ้ยเกินไปหรือเปล่า bet 50ไปกันที่ bet 50แล้วนะ ไป10หมุน อย่าไปหวั่น ทำไมไม่ลงให้เลยวะคนดูน่าลงน่าจะไหลยาวนะถ้าติดแล้วถ้าเครื่องมันติดนะน่าจะไหลติดยาวเลยนะดูทรงแล้ว ม้าโอ้โห9สวย ขอ9มาอีก โอ้โหเจลงเพื่อ อะไรวะ เกินไปหรือเปล่า เกินไปหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่า ไหลไปเรื่อยๆนะคนดูนะไหลไปเรื่อยๆนะอย่าไปท้อนะเราอย่าไปท้อนะ ประกันอีก30หมุนแล้วกัน bet 50เอ้ย ยังเงียบอยู่ยังเงียบอยู่ โอ้โหเสือ ไปกันต่อเรื่อยๆนะคนดูนะไปกันต่อเรื่อยๆเลยเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้บางทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคนดูนะ เกม Buffalo Win เนี่ย มาต้องมาดิ โอ้โห เกินไปหรือเปล่ามาเท่านี้เองเหรอ มาน้อยอย่างวะคนดูว่ามันไม่ติดเหมือนเกมแจ็คฟอร์ดวินเลยว่ะ ยังได้อยู่ โอ้โหนกอินทรีมาเต็มแป้นอย่างนี้ อย่างนี้เลยเลย เกินไปหรือเปล่าหัวร้อนแล้วนะเนี่ย ทำไมมันเงียบอย่างนี้วะเกม Buffalo Win วะ บางละเหนื่อยใจ บางละเหนื่อยใจ สวย ขออีก สวยขอยาวๆสวยขอยาวๆ scatter โอ้โหม้าลงว่ะคนดู คือเป็นหรือเปล่า สวย ขอมา โอ้ ไปกันต่อเลยนะคนดูนะไปกันต่อเลยนะยังเงียบอยู่นะยังเงียบอยู่นะ บัฟฟาโลวินนะคนดูนะ วิ่งละวิ่งละ สวยโอ้โห scatter scatter โอ้กันไปหรือเปล่าไม่ลงให้เลยอ่ะคนดู บัฟฟาโลเกลือหรือเปล่านะ เฮ้ย โอ้โหที่อย่างนี้แม่งอินซีแม่งไม่ลงว่ะไอ้เหี้ย หัวร้อนแล้วนะเนี่ย โอ้เกินไป เกินไปหรือเปล่า เสียงเริ่มมานะเกินไปหรือเปล่าเริ่มโมโหแล้วนะ โอ้ยเฮ้ยไปกันต่อเลยก็ดูไปกันต่อเลยนะ เฮ้ยเสียงไม่มาไม่ไปแตกกันเลยใช่ไหม เกินไปหรือเปล่า ที่อย่างนี้เข้านะอินซีนะศอกสับแตกเลย10มา10มา10 10ไปอีกไปอีกลูกพ่อ ลูกพ่อ ลูกพ่อไปอีกยาวๆลูกพ่อ เฮ้ยมาถึงแค่4โอ้ เหมือนรีบอะ เหมือนรีบอะ Buffalo King Buffalo Win อะเหมือนรีบอะ เหมือนรีบมาแล้วก็รีบไปเพื่ออะไร เพื่ออะไรมาแล้วก็ไป มันน่านัก มันน่านักคนดูมันน่านัก ก็วันนี้ก็หมดเวลาไปเป็นที่เรียบร้อยนะคนดูนะลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์แล้วตามบังมันได้เลยนะมันแตกอยู่นะมันแตกเรื่อยๆนะคนดูนะคนดูลองมาเล่นดูนะวันนี้บังเกลือนะ ไม่เน้นเอานะเน้นรีวิวนะคนดูนะเน้นรีวิวนะไม่เน้นเอานะเน้นรีวิวนะก็น่าเล่นอยู่นะคนดูนะมันก็แตกเรื่อยๆนะสำหรับ คนทุนน้อยนะ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ